สวัสดีครับจากร้าน V2 Perfect นะครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการแก้ปัญหาลูกบอลปิ้นนะครับ สาเหตุลูกบอลปิ้น ก็จะขันน็อตนะครับจะมีน็อตอยู่สองฝั่งนะครับขันคลายออกมาเลยครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับมันก็จะคลายออกมาอย่างนี้ ออกมาให้สุดเลยครับ น็อตจะค่อนข้างยาวหน่อยนึง นี่นะครับ จะเป็น ขันคลายออกมาแล้วนะครับ ตัวลูกยางมันจะมีตัวบ่ารับอยู่นะครับนี่เป็นบ่ารับ เราก็ เอาให้ลงบ่า เอานี้ออกก่อนก็ได้ เอาลูกยางนะครับลงไปเลยครับ แล้วก็ไล่กดให้ลงบ่านะครับ กดให้รอบ ให้มันชิด พอชิดแล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้มา ใส่ ค่อยๆไล่เข้าไปใส่ นะครับ กดเข้ามาครับ กดเข้ามา อันนี้ก็กดเข้าไปครับ นี่ครับเข้าแล้วแล้วเราก็หมุน ขันน็อต ขันให้ตึงมือนะครับให้พอตึงมือไม่ต้องแบบ จนแรงมากมายนะครับ ขันให้ชิดแล้วให้ตึงมือครับ ถ้าเราไม่ถอดออกหมดมันจะใส่ยากนะครับ พอตึงมือแล้วก็ นี่ครับก็มาเช็คตามขอบให้มัน ไป แล้วเราก็เติมลมเข้าไปนะครับสาเหตุที่มัน ปิ้นออกมานะครับก็คือลูกค้า จะเติมลมเกินนะครับ วิธีการวัดก็คือนี่ฮะวัดเอาตั้งเลยนี่นะครับ เขาจะให้จากจุดยอดนี้นะครับ20 เซนความสูง สูงสุดนะครับ แต่คือ17ถึง20จะให้อยู่เล้งนี้นะครับจะไม่ให้เกินไป21 22 23เพราะว่าพอมันเกิดแรงดันแล้ว ลูกบอลจะดันด้านล่างนะครับแล้วมันก็จะทำให้
ปิ้นได้
ข้างล่างแล้วก็มันจะปิ้นได้ครับ เพราะตัวนี้ไม่ต้องเติมแข็งครับ ไว้สำหรับให้มันยืดหยุ่น ออกกำลังกายวิธีแก้ไขก็จะประมาณนี้ครับ